จะมาเพิ่มยาตอนเมื่อเช้าตอน8โมงนะครับ ถ้าไม่มี AN แล้วก็กรอก HN ได้ 0624ในแถบนี้มันจะมีข้อมูลเนาะ บอกหลายส่วนมีชื่อยาเนาะแพทย์คนไหนเป็นคนสั่งนะครับ ประเภทยาเป็น continue หรือเป็นยา one day หรือยา stat one day กับ stat มันจะรวมกันนะ มันแค่เขียนคำว่า stat เฉยๆ แต่ว่าก็เป็นที่เข้าใจกันว่าเราจะจ่ายแค่วันนี้ก็คือวันที่ 13นะแต่ถ้า continue นะครับ ก็จะมีผลเรื่อยๆ จนกว่าหมอจะสั่ง off เช่นก็จะมีวันเริ่มใช้วันหยุดยาเนาะจำนวนที่จ่ายอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรานะครับ วิธีการบริหารยาเวลาที่บริหารยาเขาก็จะลงมาให้ แล้วก็วิธีใช้ยานะครับ ช่องสุดท้าย อาจจะมีฉลากช่วยนิดหน่อยดูว่าหมอออเดอร์อะไรมาตอนเช้า แล้วก็พยาบาลก็สแตมป์เวลาลงรับเวลาแล้วเรียบร้อยเนาะ เป็นนภาพรคำภูษาลงรับเวลาเสร็จ ถ้าลงรับเวลาเสร็จปุ๊บนะครับออเดอร์มันก็จะโดน เด้งมาที่ห้องยานะครับ แต่ว่ามันจะยังไม่โชว์นะ เราจะต้องกดที่ Dr. RX เพื่อดึงรายการยามาก่อนมามันก็จะโดน add เข้าตรงนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 16 เนาะ ที่เพิ่งมาเลย KCl นะครับ กิน 30 cc oral stat add เสร็จเนาะ บันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือมันจะเข้าสู่โปรไฟล์เราแล้ว พอเป็นโปรไฟล์เสร็จ ยาตัวนี้จะยังไม่ถูกสั่งจ่าย หรือยังไม่คิดมูลค่าจนกว่าเราจะ add เข้าใบสั่งยา มีการ add เป็นใบสั่งยาเนาะเราก็ต้องมาเพิ่มรายการยานะครับ แล้วก็ กด add chart นะครับ มันก็จะวิ่งมาเลยพอ add มาปึ้ง มันก็จะวิ่งมาปุ๊บเนาะเราก็แค่กดบันทึกแล้วมันก็จะปริ้นใบสั่งยามา